สวัสดีครับ วันนี้มาดู BASS DI 2 นะครับ จะมีการอัพเวอร์ชันนิดหน่อยนะครับสำหรับปี 2021 นี้นะครับ ก็ถือเป็นเวอร์ชัน1.2 นะครับ BASS DI 2 จะมีขายอยู่ 2 แบบนะครับ ตัวนี้แบบธรรมดานะครับ 3,500 บาท กับตัวนี้ที่ Modify เพิ่มหูฟังนะครับ แบบนี้จะ 4,000 บาทนะครับ ทั้ง 2 แบบนี้ไม่ได้แถมอะแดปเตอร์นะครับ ลูกค้าบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับอะแดปเตอร์ต้องซื้อต่างหากนะครับผมใช้ไฟ 9 โวลต์ DC นะครับ สำหรับสิ่งที่อัปเดตขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นรูนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็น Line out นะครับ จากที่มันเคยเป็น TRS Balance นะครับ มีประโยชน์ก็คือจะใช้ได้พร้อมกับรู XLR เลยนะครับ เสียบใช้งานพร้อมกันได้นะครับ2รูนี้นะครับ ของเดิมที่เป็น TRS Balance เนี่ย มันจะต้องเลือกใช้รูใดรูหนึ่งนะครับ พอมันใช้งานได้พร้อมกันนะครับ เราก็จะมี option ให้เลือกก็คือ XLR เนี่ยอาจจะส่งไปที่ PA นะครับ ส่วน Line out เนี่ยอาจจะต่อไปเข้าที่ตู้แอมเป็นมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ ก็จะมี 2 option ให้เลือกระหว่างใช้รู bypass กับรู Line out นะครับ ซึ่งมันก็จะได้คนละ sound นะครับ ต้องไปดูว่าชอบแบบไหนนะครับ Line out นี่สามารถเข้าได้ทั้งหน้าตู้แล้วก็ return เลยนะครับ แล้วแต่ว่าชอบ sound แบบไหนต้องลองดู แต่ว่าทั้ง 2 output นะครับ คือ Line out กับ XLR เนี่ย มันจะใช้ปุ่มควบคุมความดังตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะเปลี่ยนไปในเวอร์ชัน1.2 นะครับ ทีนี้มาดูตัวที่ modify เพิ่มหูฟังนะครับ ก็จะมีรูหูฟังนะครับ เอาไว้เสียบหูฟังแบบสเตอริโอนะครับ aux in นะครับ ก็จะเป็นสเตอริโอเหมือนกันนะครับ เสียบเพลงเข้ามาเนี่ยเป็น stereo in stereo out นะครับ ปุ่มปรับปุ่มนี้เป็นปุ่มที่เอาไว้ปรับเสียงเบสที่เราเล่นนะครับ ว่าจะให้มันมาออกหูฟังเยอะขนาดไหนนะครับ ปรับดังเบาของเสียงเบสนะครับ ไม่เกี่ยวกับดังเบาของ aux นะครับ aux นี่ไม่มีปุ่มปรับดังเบา ต้องไปปรับที่มือถือหรือว่าคอมเอานะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้โยกลงล่างนะครับ มันจะ cut ย่าน low ออกจาก aux นะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เพลงที่เราเสียบเข้ามาเนี่ยไม่มีย่าน low นะครับ เราก็จะสามารถแจมได้สนุกขึ้น ทวนเพลงได้สนุกขึ้นนะครับ คือเราจะได้ยินเสียงเบสของเราเนี่ยชัดขึ้น มันจะไม่ตีกับเสียงเบสเดิมๆในเพลงนะครับ ก็สำหรับการอัปเดตของปี 2021 ก็มีเท่านี้ครับผม จบแล้วครับ ขอบคุณครับ